แรกเนาะรอมกันเด้อ ได้บ่นี่สิได้กินอยู่บ่ทุกคนเด้อ
อันกระโตคนไม่ต้องไปน้
โอ้ย
ว่าคอยสินำให้หนึ่งสองสามจะพร้อมเด้อหนึ่งสองสามไปไป
อ่าน้ำไม่ค่อยเนี่ยชาวดวง
เอาน้ำน้ำสะดวก
โดยกราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อพี่น้องเนาะโดยมาพบมาพ่อกับสาวพวงกับแปลกหูแปลกตาในเด้อเนาะมื้อนี้เพราะว่าสาวพวงกับอยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าเนาะมื้อนี้
พี่น้องผู้ว่าตึกปลา
มาอ่า ลงหนอง ลงหนองหาปลาพี่น้องเลย มากับสาวๆเนาะสบายดีเด้อทุกคน
โดย
โดยเนาะมื้อนี้เฮามาสามคนเนาะ ว่าจะพากันลงหนองไปพี่น้องเลยป้าบรรยากาศอยู่ไฮอยู่นาเนาะ
อ๋อไปไม่ไปเอานะ
ก็ดีๆอยู่ไปพี่น้องเลยลมพัดเนาะ ลมพัดเย็นดี
มาเกี่ยวเบิ่ง
วันนี้น้องมาสามคนเนาะว่าสิ ลงไปตึกป่ากะยังบ่ทันได้ลงพ่อพี่น้องเลยกะยืนคอยเบิ่งกะเจ้าตึกเนาะ โอ้ทั้งนั้นตึกอยู่เนาะสาวพวงก็เป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้อง <laughs> โดยอ่า มื้อนี้ก็แดดออกอ่า แดดก็แห้งๆมื้อนี้เนาะ แดดพอสมควรอยู่แล้วนี่เนาะ ภาพบรรยากาศอยู่หนองทุ่งไร่ทุ่งนา ไปเบิ่งปลาเขาก่อนเนาะว่าได้หลายบ่ เบิ่งก่อน อ่าหลายอยู่ไปพี่น้องเลยเบิ้งเบิ้งเบิ้งให้พี่น้องเบิ้งน้ำกันเนาะ นี่นะอ้า ตัวใหญ่ทุกคนเลย จะเขาเอิ้นว่าปลาอย่างอันนี้เนาะ ไผหู้ก็บอกในเด้อนี่ นี่ตัวก็ใหญ่ใหญ่ อ่าได้สามตัว
ไม่อยู่ค่ะ
<laughs> ได้สามตัว
หุ่นไปเอาตัวนั้น
ตัวใหญ่หนึ่ง
อยู่หูสะโพกตัวหนึง
ตัวน้อยสองตัว อ่าเถอะโหน้องกะ
เอาตัวนั้นไป
น้องสะ
หาไปไหม
เฮ็ดหยังน่ะสองสาว สองสาวจะเฮ็ดหยังน่ะ
มีไข่อยู่จ้ะเพราะว่าไข่อะไรบางตัวก็ น่าจะมีไข่อยู่
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังสองสาวพากันเฮ็ดหยังปลาบ่
มาเบิ่งปลาไง
เบิ่งปลา
ปลา
นี่สะพวง
ปลาหยังนี่ปลาหยังเขาเจ้าเอิ้นนี่
ปลาในคำ
ปลาหัวโปบ่นี่เนาะ
เมนเมน
ปลาในคำ
เฮ้ยโมเมนตัวนั้นปลาอย่างวะ
ปลา
ปลา
ไม่
ปลาขาวมันบ่นี่
คำ ปลาขาวมันเมนเมน
แม่นเนาะปลาขาวมันกับปลา
โอ้สะพวงก็หู้อีก
พอได้ขึ้นก้อยกินเนาะ
ในในคำเนาะนี่ทองคำ
ทองคำ
ปลาในคำ
ปลาในคำอ๋อ
<laughs> โดยโดย
ก็ได้สามตัวบ่นี่
ขึ้นไปนี่เฮ็ดได้
นี่ลายอยู่
สามตัวสี่ตัวเนาะหักตัวบ่ใหญ่เนาะ
กินนี่ฮะ
เฮ็ดเมนูยังจะพวงขึ้นไปนี่
เฮ็ดเมนูได้กินก้อยบ่คือต้ม
ขึ้นไปนี่บ่ ต้มก้อยนี่แหละไปพี่น้องเลยมาเด้อผู้ใดอยากเนาะ
ประมาณนี้แหละเนาะกระดูกกะ
มามามา
ก็เถอะ
ปล่อยจักทงสติบนี่
กับผู้ว่าจักถุงเพราะว่าเฮามัน
มานาสติบครั้งแรกเนาะ
ซื้อไปซื้อน้ำเขาเจ้าไปซื้อน้ำบอลเขาเจ้ามาซื้อ
มาหากินปูกินปลาอยู่ให้อยู่หน้าเพิ่น ป้าเถอะ เราลุ่นกันอีกเนาะพี่น้องว่าสิได้หลายเด้อบ่ กระเจ้าก็ยังตึกอยู่เนาะ
พอพอลูกอ่อนก็
มา สามสาวคือเก่าเนี่ยแหละเนาะ ทีมงานเฮาคือเก่าไปพี่น้องเลย อ่าเถอะ บรรยากาศอยู่ไฮอยู่หน้า แดดก็แห้งๆอ่าได้อีกแล้วบ่นะ
แล้วได้แล้ว
เออ บ่าวเสือสีแดงได้เนาะ
มาเทพว่าเสือสีแดงนะ
โอ้ <laughs> อ๋อป่าบางใหญ่หนึ่งหู
เห็นได้อยู่บ่
จักสิว่าสำใดเนาะทุกคน อ่าฮะ โอ้ป้าป้าป้าไปเบิ่งไปเบิ่ง
ผูกได้อีกแล้ว โอ้
ตัวใหญ่นะ
เต้นน้องเต้นน้องน้ำเลยเลย
แม่เจ้าพวก
ปลาปลา
บ่แม่นน่ะพ่อกินแต่บ่นี่
ยังก็ปลาขาวมันมาสิพวง
แม่น
เพราะว่าปลาหัวโปข่อยบ่
พอขามันเขาว่า
ปลาขาวมันเลยสะดวก
เนาะ
ปลาปลาหัวโปปลาหัวใหญ่มันสิกินแรก
ป้าใหญ่ดีทุกคนเลยผู้
เนาะ
อ้
แม่นี่ปลาขาวมันแม่แหละ
ตัวบักไงสาวห่วง
าเถอะ
ฉันดอกกินผู้เดียวอิ่มบ่
ไม่ไก่ว่าอีมีชาวมันเนี่ยสะดวก
มาด้า
ป้าสะดวกสิเมาเบิดสองบ่นี่
มาไว้ข่อยเมื่อกันเด้อบัดนี้
อ้า
ไป
ข่อยสิเมื่อได้บัดนี้
พวกป้ากันละบาดนี้
แม่สิป๊อปป้าได้พี่น้องตัวไง
อ้า
จะได้ลายแล้วมันพวกป้า
ใหญ่ดีเนาะสะดวก ป้า
พอกินได้ได้อันนี้เนาะ นี่ตัวนี้ไง
ลายเนาะ หากะลงมาแอน
โอ้ ปลาในหนองเพิ่นปล่อยอ่ะจักปีแล้วบ่สตินาเจ้านี่
หากะปล่อยปีนี้แหละปล่อยกับประมาณเดือนเดือนสามเดือนสี่นะปล่อยนะเฮ้ยเดือนสี่เดือนห้านี่แหละปล่อยนะ
อืม ถือว่าใหญ่ไวเนาะ
ป่าไปไม่ได้มันไม่ได้หลายเดือนนะป่า
ถือว่าใหญ่ไวอหลีสปาเจ้าบ่
แม่นไงวะ
โอ้ทุกคนเลยตัวใหญ่ซ้ำ
ถ้าคุณก็สิแก้เอาเนาะ
ดวงมานี่
โดยเนาะ
เต็มที่มานี่
มื้อนี้ส
โดยโดย
สติมันเลี้ยงบ่
เลี้ยงมานี่
เลี้ยงปลาเนาะ
กินเต็มที่สะพวงมื้อนี้
เดี๋ยวนี้
เออใช้ใช้สดีได้อสะ
พอดีเพิ่นอยู่เทิงเพิ่นบ่ค่อยสบายมื้อนี้
อ๋อ
เออเพิ่นบ่สบายบ่อืมเป็นหยังเนาะสดีนี่
อ๋อเพิ่นบ่สบาย แม่นก็เลยเพิ่นอยู่เทิง
กินเต็มที่สะพวงมื้อนี้
ใส่สลีไปหลายโพด
โดย
ไป
<laughs>
เนาะ
เลาะ
ออก
ทางชูห้องก็บ่ได้ออกไปข้างนอกเนาะมื้อนี้เนาะ
ออกล่าเนาะ ออกหาสาวโสดหลายโพดก็
ว่ากัน
แม่น
เลยบ่สบายสวัสดีกันเนาะ
เลยบ่สบายไข้แตกเลยสลี
อืมไข่แตก
ใครแท้
ก็เลยบ่ได้ไปไสมื้อนี้พา
อ่า
แม่น
กันอยู่
เอาเอาเอาเนาะ
ทีมงานเฮาก็บ่ได้ไปข้างนอกสามมื้อได้จักบ่
แม่นแม่นแม่น
แม่น
นี่ก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานเท่านี้เด้อเนาะ
เนาะโดย
ได้ไปข้างนอกสามมื้อแล้ว
แม่นบ่ฟ้าภาพบรรยากาศเนาะ
เบิ่งสองคนนี่
จังน้อยอาสิให้อัน สติกับสะดวงลงไปพี่น้องเลย
โอ้
โอ้ย
เกรงใจเลยจะวงเลย
แม่น หนาวเนาะสติ
ลงนอง
ทุ่มกันไปไปสิลง
บ่
เอาลงไปอาบน้ำอาทะเลบ้านเฮาเนาะ
โอ้โหแล้วพูดยังคุณพ่อปลาพูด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 
พ่อปลาแล้วไม่ใช่พ่อปลา
ทางนั้นได้บ่ป่าทางนั้นป้าโททุกคนเลย
อ้าพูดละ
โอ้
โอ้ย
อ้า เล่น เล่นไล่ปลาบ่ทางน่ะ
ถือปลา
ปลาใหญ่บ่ทางน่ะเนาะเล่นเอาซิเซลผมทุกคนเลย เออโทษโทษ ก็ได้อีกแล้วทุกคนเลย ปลายังสะดวงปลายัง ปลาได้อีกแล้วพอดีเป็นสี่โตเลยเนาะตัวใหญ่เนาะ
แม่นแม่น
อื ม
โอ้ไง
อืม ได้อีกแล้วพี่น้องมาเด้อมากินต้มปูต้มปลาอยู่หน้าอยู่ให้อยู่หน้าเนี่ยทุกคนเลย
กันเนาะ
แน่นมามามา โอ้บรรยากาศก็อยู่ให้อยู่หน้าก็ สิประมาณนี้แหละเนาะ มีป่ามีไม้เนาะ มีป่าไม้อะไรสะพวงก็ว่าไปพิษถึกๆอยู่ทุกคนเลย มีป่าไม้เนาะทงไห้ทงหน้าผู้กว้างขวางเนาะ อ้าทุ เด็ดจัดขนาดเลยมันนี่ อ้าทุทุ
ตัวใหญ่บัดนี้
รวมๆแล้วก็ได้อยู่สี่โตเนาะ
โตง่าย
อ้าผู้
พอกินแหละ
พอพอพอเรืออีกอันนี้ผู้ สี่โตทุกคนเลยผู้ มีแต่โตใหญ่ๆเอ้าเอ้า อืมผู้ ตัวนี้ปลาเก็ดแลบแล้วว่านี่เนาะอืม
นี่ปลา ปลาเก็ดแลบนี่เนาะ
ผู้
เครื่องคู่ได้สับพวงเลย
เมนเมนเมน ป้าผู้พอพอพอ
พอแล้วโอเคแล้วนี่พอกินแหละ
ผู้ โอ้ยเนาะสะพวงกับจิขออ่า ขอสละเนาะสละสิทธิ์อ่าลงไป ตึกแฮหรือว่าวานแฮไปพี่น้องเลยทางสะพวงกับบ่เคยวานจักเทื่อเนาะลองครั้งแรกเนาะสิเป็นได้ใดกะไปครับไปชมกันเลยเนาะพี่น้องไปครั้งแรกไปพี่น้องเลยสะพวงกับบ่เคยเนาะลองมันก่อนเด้อ เป็นจังไดปะ ได้บ่นี่สิได้กินอยู่บ่ทุกคนเด้อ
ใช่สะพวง เออสะพวง
คอยสิวานแฮครั้งแรกเด้อ
สู้ๆเด้อ มามาเบิ่งสะพวงว่าสะพวงสิวานได้บ่มาลุ้นกัน
มาลุ้นกันเนาะ
สิแตกบ่แห่นี่
กับบ่เคยจักเทื่อเลยทุกคนเลย
บ่เคยบ่สะพวง
แม่ลองกันเด้อมามามา
โอ้คำแตกนี้ได้ปลานี่ห้าเลยเนาะ
เออตอนนี้สะพวงกำลังสิวานแหเนาะ
คือเยอะสะพวงไว้
คือบ่
คือ
คือคือสะพวงฟานเลย
เฮ้ย
เอาปลาตัวใหญ่ๆเด้อ
แห้งเด้อแห้งเด้อ กะอันกระโตคนบ่ต้องไปน้ำ
โอ๊ย
ว่าเขาจะนำให้หนึ่งสองสามจะพร้อมเด้อหนึ่งสองสามไปไป
อ่าน้ำไปค่อยเนี่ยชาวดวง
เอาน้ำน้ำสะดวก
หนึ่งสอง
สาม
สาม
ไป
สะพวงเห็นแล้ว
ป้าไปพี่น้องเลยหวานแหครั้งแรกของสะพวงกับพิษพลาดไปอย่างไงหลวง ไป่ะขึ้นเมื่อบัดนี้ สตีบอะ น้ำหนาขึ้นก่อนเลยเนาะ ได้ลายแล้วก็พากันขึ้นเมื่อแล้วบัดนี้ อ่าเถอะ ตัดภาพมาวันนี้ก็
ลองแมวกินเด้อ
ซอยป่าให้พี่น้องเลย
แมวกินเด้อ ว่ายังสูง ตัวสีปีง
จุ๊บเจ้าเช็ดยังกินนะ ขั้นสมบ่
ซอย
ซอย
ซอยจำ
ซอยจำอ๋อ
ซอยจ้ำ
คันสมมดแดง
ว้าเถอะ มาเด้อทุกคนเดินมากินน้ำกันเนาะ
แม่นมากินน้ำกันเด้อเนาะ
มาทางนี้ก็ต้มเนาะพี่น้องเลย ขออนุญาตไข่หมอเนาะ พอ
อืมแต่ขนาดสะพวงขนาดยังเนื้อ
กดอุ้ยอุ้ยอยู่ทางนี้ หอมเนาะ
สิเต็มหัวทั้งพี่ก็ยังแน่นี่
ต้มปลากินยามเที่ยงไหมพี่น้องเลยนะ
กายเที่ยงแนวสะพวงเลย ประมาณมันเป็นเที่ยงนะ
<laughs> สิคำเด้อบ่
แม่นสองโมงกว่าแล้วนี่
เออเนาะมาเด้อเนาะไปพี่น้องเลย
หมอคนอุ้งว่าหอม มามามากินน้ำกัน
โดยเนาะ โดยก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะทางอ่าพ่อครัวเพิ่นก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เนาะทางสะพวงก็ นั่งทานเรากินอย่างเดียวไหมพี่น้องเลย โดยอาจังใดสาวพวงก็สิขออนุญาตไปกินข้าวก่อนเด้อเนาะยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงซ้ำแม่พี่น้องเลย ก็สำหรับคลิปนี้สาวพวงกับสิฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวพวงคือเก่าเนาะโดยถ้าสาวพวงว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเลย โดยเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปแล้วสบายดี